สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาไปรีวิวไอเซ็นวิวแชร์นะครับผมไอเซ็นตัวนี้นี่ก็ได้รับฟรีจากการที่เราลงหอ100ชั้นสำเร็จนะครับก็พี่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละจริงๆพี่จะบอกว่าพี่ทำคลิปไปแล้วด้วยเว้ยแต่ว่า Blessing นะครับมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับหลังจากที่อัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ มันแก้ไข Blessing พี่ก็เลยมาทำคลิปให้ดูใหม่ละกันนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่บนไหล่นะดูแบบว่าหนักมากนะไม่รู้ขึ้นไปอยู่บนไหล่ได้ไงนะครับ เอาละเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับคุณสมบัติของไอเซนตัวนี้เนี่ยชื่อว่าไอเซน BW นะครับเป็นเลเวล175ธาตุ Dark เป็นตัวละครวางพื้นนะครับมี Blessing เนาะค่าวาง500 damage 9,630 5วิโจมตี1ครั้งถือว่าเร็วมากๆแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่40มี6 category ถ้าเอาขึ้นไหล่ Attack Boost 15% โอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ Blessing ให้ดูนะครับตอนแรก Blessing มันไม่ได้เป็นแบบนี้เว้ย มันไม่ได้นั่งเก้าอี้อะ Blessing มันจะยืนอยู่บนหินแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นมังกรนะเว้ยมันเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวสีม่วงๆอยู่ด้านหลังอะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้เว้ยแล้วมันแก้ไขเข้ามาพี่ก็เลยตัดสินใจอยู่นั่งทำคลิปให้คนดูใหม่ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ Blessing พี่ถือว่าโอเคนะพี่ชอบที่มันนั่งแบบเนี้ยมันก็ดูดีนะแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้พิการนะเว้ยฮัลโหล ตรงนี้ตรงมือนี่น่าจะเป็นแบบที่ล็อกปะที่ล็อกข้อมือปะ โดนขลังอะไรอย่างงี้ป่ะโดนล็อกข้อมือนี่เนี่ยดูมือมันโดนล็อกเนี่ยมือมันอยู่ข้างในใช่ป่ะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Training Mode นะผมไปดูแอนิเมชันแล้วก็รูปแบบการโจมตีต่างๆกันนะไปกันเลยนะครับ โอเควัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันใน Training Mode นะครับแล้วพี่ก็ได้ทำการ spawn monster ออกมา1ตัวนะครับเลือดของมอนเนี่ยที่พี่ spawn ออกมาอยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับ โอเคมา เรามาวางไอเซนนะครับค่าวาง500นะครับเมื่อวางไปแล้วเนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับก็จะเป็นแบบ circle แบบนี้นะครับ แล้วก็วางแล้วตีแอร์เลยนะครับสังเกตนะครับเห็นไหมวางแล้วตีแอร์เลยนะคือโคตรดีอะครับตัวเนี้ย มีเสียงแอนิเมชันด้วยนะครับมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย มานี้เลย โอเคต่อไปนะครับอัพขั้นที่1 damage จะเป็น 23,400 ใช้เงิน500นะครับ ต่อไปขั้นที่2 damage จะเป็น 48,000 ใช้เงิน 2,500 นะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่3เนี่ย damage จะเป็น 121,000 นะครับระยะเนี่ยเพิ่มจาก40เป็น55แอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Energy 90 นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงิน 8,000 นะครับ Energy 90 น่าจะหมายถึงแบบวิถีทำลายที่90อะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ยพี่ชอบมากเลยนะเว้ยแอนิเมชันเนี้ยมันเหมือนมันทำดีอะแอนิเมชันเนี้ย วิถีทำลายที่90 <laughs> ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะสวยสวยสวยชอบ แล้วก็มีเสียงด้วยต่อไปขั้นที่4นะครับ damage เนี่ยจะเป็น 516,000 นะครับใช้เงิน 31,000 นะครับขั้นนี้เป็น Full AOE เนาะใช้เงิน 31,000 จัดไป โอเคขั้นที่4กับขั้นที่5ยังเป็น Full AOE อยู่นะครับแต่ว่ามอนหลุดไปแล้วว่ะ เดี๋ยว spawn มาใหม่นะครับแอนิเมชันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่า damage เรามันเพิ่มเป็น 500,000 เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพี่ขอค่ามอนที่มันหลุดไปก่อนนะ พี่ขอฆ่าตัวนี้ก่อนแป๊บนึง โอเค ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 5 เนี่ย damage เราจะเป็น 1,530,000 ระยะเนี่ย เพิ่มเป็น 100 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Energy 99 นะครับ หรือว่าวิถีทำลายที่ 99 หรือเปล่านะครับ ในขั้นนี้เนี่ย ใช้เงิน1ล้าน9เลยนะครับ ซึ่งแบบ ขั้นนี้นี่น่าจะเล่นอะไรไม่ได้ปะเขาเรียกว่าอะไรเล่น raid เล่น story ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไปเล่นอินได้นะครับในขั้นนี้ก็อัพไปเลย อ่ะเรามาดูแอนิเมชันใหม่ครับแอนิเมชันใหม่นะครับ วิถีทำลายที่ 99 นะอันนี้พี่คิดไปเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะมันจะขึ้นแบบนี้ตลอดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขายตัวทิ้งอะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นประมาณนี้เลย ในขั้นนี้ก็เป็น Full AOE ด้วยนะ มัน Full AOE มาตลอดเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ อ่ะตั้งแต่อัปเกรด4นะครับ ทุกคนดูนะ Full AOE นะ Full AOE มาตลอดอ่ะ คือโคตรดีอ่ะ แล้วตีแอร์ด้วยอ่ะ แต่ว่าถ้าจะเล่น raid เล่น story อ่ะ มันก็น่าจะเล่นได้แค่ขั้นนี้แหละ ขั้นไหนเนี่ย ขั้นเนี้ยครับ ขั้นนี้ประมาณเท่าไหร่ 42,400 นะครับ เล่นได้ขั้นนี้นะครับ ไอเซนนี่ก็น่าเป็นตัวละครที่วางได้ 8 ตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา buff กันแล้วกันเนาะ เมื่อ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ5,380,000นะครับ ส่วนขั้นที่เล่น raid เล่น story นะ จะอยู่ที่1ล้าน8นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เลยนะผมเป็นไงกันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปรีบเล่นหอกันให้จบนะ ส่วนตัวพี่ก็จบมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ซีซั่นที่แล้วเล่นไม่จบนะ ซีซั่นนี้เลยต้องเอาสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ